เนี่ย
ตุรกีรองมอจังหวัด ถวายความเคารพ เพราะว่าเรื่องของโควิดตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะฮะเรื่องตัวเลข นี้ เรามีคุณค่า ของความเป็นไทย ได้นะบัดนี้ปรบมือดังๆครับ นะของการจัดงานสำคัญวันนี้นะครับนะ มาแล้วครับปรบมือนะครับปรบมือนะครับมาแน่แล้วครับ
แขนอ่อนจะช่วงรำเอ้ยยันแย่แย่ยันแย่แย่ยันแย่กึกกือยันแย่คนกระดกนกไม่ถึงเอ้ยแย่กึกกือยันแย่สาวเอ้ย ยามเย็นนะมาเล่าแลเอ้ยจะเป็นเมียพี่
ขอบคุณนักแสดงทุกท่านครับไม่ใช่มืออาชีพแต่วันนี้แหม่ไปสู่มืออาชีพได้สบาย
มีพอกิน ไม่เดือดร้อน
ทั้งในเรื่องของความคิด ทั้งในเรื่องของ generation จะแก้ปัญหาด้วยกฎหมาย ผมไม่เชื่อ ว่าจะแก้ได้
สังฆาธิการทุกรูปและขอชื่นชมบุคคลต้นแบบคุณธรรมพึงประสงค์
หนึ่ง ขอบคุณดังๆครับขอบคุณท่านรองนายกครับ แม่ หนักจริงๆ ปรบมือดังๆให้ด้วยครับ สมเด็จพระพระวีเศรษฐขันติโชคต่อเพื่อ นายสุปรีชาไตรภพโชติสกุล
จุ๊บ ไม่ต้องพูดมากจะมือจะคำต้มกะปิหน่อไม้ซะอีกอย่างก็พอ